สวัสดีครับทุกคน นี่เป็นแอปคร่าวๆที่ผมใช้เล่นใช้เลยนะ นี่แอปหลักที่ผมใช้จะเป็นแอปตัวนี้ แอปตัวนี้ นี่ โปรแกรมนี้จอนี้แล้วก็โปรแกรมจอนี้แล้วก็ตัวนี้ ใช้หลักก็มีนี่ นี่ นี่ครับ สร้างขึ้นมา สร้างขึ้นมาครับ อืม แอปที่ผมใช้หลักๆก็จะมีประมาณนี้ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า